สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ Season Studio จะพาทุกคนมาดู สิบ อันดับเกมมือถือที่ทำรายได้มากที่สุดบนฝั่ง Android จากสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าคลิปนี้สาวกเกมเมอร์ mobile ชาวไทยจะเปย์ให้กับเกมอะไรกันบ้าง และก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ One Punch Man เกมมือถือจากค่าย Playcraft ที่ดัดแปลงจากอนิเมะที่ฮิตสุดๆ โดยภายในเกมนี้ก็จะมีระบบกราฟิกที่สวยงามคมชัดตามต้นฉบับสไตล์อนิเมะ ซึ่งผู้เล่นจะได้สัมผัสกับเนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้น และจะได้ต่อสู้ร่วมกับฮีโร่สุดแกร่งของเรา เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับไซตามะ พร้อมกับฝ่าฟันเอาชนะเหล่าปีศาจร้าย อีกทั้งเกมนี้ยังสามารถอัญเชิญฮีโร่และปีศาจต่างๆ เพื่อร่วมสู้กับเราได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังสามารถใช้กลยุทธ์และจุดเด่นของตัวละครมาปรับใช้ในการต่อสู้ เรียกได้ว่าเป็นเกมแนว turn-based สไตล์อนิเมะที่ทำออกมาได้สนุกและก็เร้าใจกันเลยทีเดียวล่ะครับ อันดับที่ เก้า Fairy Tail จากค่าย Garena เกมมือถือที่เปิดตัวมาได้ไม่ถึงเดือนก็มาแรงแบบสุดๆไปเลยครับกับ Fairy Tail โดยเกมนี้จะให้ผู้เล่นสร้างตัวละครและเข้าไปผจญภัยในโลกเวทมนต์ โดยผู้เล่นสามารถเลือกสายการเล่นได้ถึง เก้า สายเวทด้วยกัน นอกจากนี้ยังสามารถจัดทีมร่วมกับเหล่าจอมเวทจากโลก Fairy Tail ได้มากมาย อาทิเช่น นัตสึ ลูซี่ เกร เอลซ่า และเวนดี้ แถมยังสามารถจัดวางตำแหน่งเพื่อกำหนดกลยุทธ์ของทีมได้มากกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบอีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนๆ Fairy Tail เปย์หนักมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ อันดับที่ แปด Slam Dunk จากค่าย DeNA Game เรียกได้ว่าแฟนการ์ตูนระดับตำนานในยุค เก้าสิบ เปย์หนักไม่แพ้เกมอื่นๆเลยล่ะครับสำหรับเกม พี วี พี บาสเกตบอลแบบเรียลไทม์จากซีรีส์การ์ตูนบาสอย่าง Slam Dunk ที่ภายในเกมจะได้พบกับเหล่าตัวละครหลักในเรื่องที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีคนมาให้แฟนๆหายคิดถึงกันเลยล่ะครับ โดยตัวเกมก็จะมีโหมดการเล่นให้เราเลือกเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น สาม วี สาม หรือ ห้า วี ห้า ซึ่งการควบคุมบังคับสกิลต่างๆก็ทำได้ง่ายส่วนงานภาพกราฟิกของเกมนี้เน้นไปที่ความคลาสสิกของภาพและบรรยากาศธีมของ Slam Dunk สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมกีฬาบาสเกตบอลหรืออนิเมะยุคเก่าแล้วก็ก็ต้องขอแนะนำว่าต้องลองเล่นเกมนี้เลยล่ะครับ อันดับที่ เจ็ด พับ จี Mobile เกมแนว Battle Royale ชื่อดังจากค่าย Tencent โดยเกมนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะครับในเรื่องของระบบการเล่นที่มีโหมดเยอะแยะมากมายทั้งแบบทีมแบบคู่ให้เราได้ลงไปห้ามหันในสนามรบท่ามกลางวงสีฟ้าซึ่งผู้เล่นก็ต้องอาศัยทักษะในการเล่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวล่ะครับ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีอาวุธและชุด costume แฟชั่นและกิจกรรมต่างๆที่อัปเดตมาเรื่อยๆพร้อมที่จะดูดเงินแฟนๆให้เข้าไปเปย์กันถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ทำรายได้ติด top chart มาตลอดตั้งแต่เกมเปิดมาเลยล่ะครับ อันดับที่ หก Genshin Impact จากค่าย miHoYo เกมยอดนิยมที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการสุ่มกาชาที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับโดยเกมนี้จะมาในแนว Action Adventure อาร์ พี จี ที่จะพาผู้เล่นเข้าไปผจญภัยในโลกแฟนตาซีสุดกว้างใหญ่ ซึ่งเสน่ห์ของตัวเกมอยู่ที่ระบบธาตุและการทำคอมโบต่างๆที่นำมาผสมผสานในการต่อสู้ได้อย่างลงตัวแถมงานภาพกราฟิกของเกมนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามไปสุดๆไปเลยล่ะครับนอกจากนี้ตัวเกมยังสามารถเล่น cross platform กับเวอร์ชัน พี ซี ได้อีกด้วยล่าสุดตัวเกมก็มีการอัปเดตแผนที่ใหม่และตู้กาชาเข้ามาใหม่เรียกได้ว่าเป็นเกมแห่งยุคที่คอเกมเมอร์ต้องลองเล่นเลยล่ะครับ อันดับที่ ห้า Cabal Mobile จากค่าย อี เอ็กซ์ อี เกมแนว Action MMORPG ระดับตำนานที่เรียกได้ว่าครบทั้งเรื่องภาพและระบบการเล่นที่ถูกถ่ายทอดเสมือนจริงจากเวอร์ชัน พี ซี สู่เวอร์ชันจอมือถือมาพร้อมกับระบบคอมโบที่เป็นจุดเด่นหลักของเกมนี้อีกทั้งยังมีระบบ dungeon ขนาดใหญ่ไม่ว่าจะลุยเดี่ยวหรือลุยเป็นปาร์ตี้ก็สามารถลุยกันได้ทั้งหมดเลยล่ะครับซึ่งภายในเกมก็มาพร้อมกับแปดคลาสอาชีพให้เราได้เลือกเล่นกันระบบอื่นๆก็เรียกได้ว่าแทบจะยกจากเวอร์ชัน พี ซี มาหมดเลยล่ะครับทั้งระบบ พี วี พี ระบบสงครามระบบการ craft ไอเทมต่างๆสำหรับเกม Cabal Mobile นี้คนที่เล่นจริงจังสามารถทำเงินได้ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวล่ะครับเพราะตลาดของเกมนี้ทั้งขายไอเทมแล้วก็ขายเงิน เอ็ม ภายในเกมได้สาวก Cabal เปย์กันไปเท่าไหร่แล้วคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ อันดับที่ สี่ eFootball พี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด จากค่ายโคนามิ เกมแนวสปอร์ตกีฬาฟุตบอลที่ได้รับการยกเครื่องอัปเกรดระบบจากภาคก่อนหน้านี้เข้ามาให้เป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้น สำหรับสาวกเกมฟุตบอลบนมือถือเกมนี้ก็คงไม่พลาดกันอย่างแน่นอนล่ะครับเพราะมีระบบต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบนักเตะหรือระบบสโมสรอีกทั้งยังสามารถควบคุมทำให้เล่นได้ง่ายเหมาะสำหรับคนที่เน้นการเล่นแบบใช้ฝีมือและคนที่ชอบเปย์แบบหนักๆถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่รายได้ไม่เคยตกเลยล่ะครับ อันดับที่สาม Garena อาร์ โอ วี จากค่าย Garena อีกหนึ่งเกม MOBA ห้า วี ห้า ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแบบสุดๆกันเลยครับสำหรับเกมยอดฮิตอย่าง อาร์ โอ วี ที่นอกจากจะมี skin สวยๆให้แฟนๆได้สะสมกันแล้ว ยังขยันอัปเดตฮีโร่ใหม่ๆมาทำการตลาดให้แฟนๆอดใจกันไม่ไหวอยู่เรื่อยสำหรับระบบการเล่นของเกมนี้คงไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะเพราะเป็นเกมที่ฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแต่ต้องอาศัยจังหวะทักษะและฝีมือในการเล่นพอตัวแถมผู้เล่นในทีมยังมีส่วนสำคัญในการแพ้ชนะอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ทำรายได้ไม่เคยตกอีกเกมหนึ่งเลยล่ะครับ อันดับที่สอง Con Master จากค่าย Moon Active เกมออนไลน์สุดฮิตที่มีวิธีการเล่นคล้ายๆกับเกมสล็อตออนไลน์แต่ก็จะมีความหลากหลายมากกว่าเกมอื่นๆ เช่นการเก็บเงินสร้างเมืองหรือการโจมตีเหล่าศัตรูที่อยู่อีกเมืองหนึ่งเพื่อแย่งชิงเงินรางวัลซึ่งเกมนี้ก็ทำเอาหลายๆคนหัวร้อนไปตามๆกันเลยล่ะครับจนขึ้นแท่นเกมแห่งความร้าวฉานกันเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าเปย์หนักกว่าที่หลายๆคนคิดจนรายได้ทะลุมาถึงอันดับสองกันเลยล่ะครับ อันดับที่หนึ่ง Free Fire จากค่าย Garena ทำรายได้มาเป็นอันดับหนึ่งให้แฟนๆได้ชื่นใจกันแล้วนะครับสำหรับเกม Survival Shooting บนมือถือที่ฉีกทุกกฎของเกมเอาชีวิตรอดโดยเกมนี้ก็มาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคมากมายอะไรนักมือถือสเปคเริ่มต้นก็เล่นกันได้แทบทุกคนแล้วล่ะครับแถมตัวเกมยังมี costume สวยๆให้แฟนๆได้เลือกเปย์กันอย่างอิสระซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้แต่งตัวเทพแล้วฝีมือก็ต้องเทพด้วยนะครับถึงจะรอดสำหรับใครที่ไม่เคยลองต้องโหลดแล้วครับสำหรับเกมนี้ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ สิบ อันดับเกมมือถือที่ทำรายได้มากที่สุดบน store ไทย ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้จะอ้างอิงจาก store ไทยเท่านั้นนะครับไม่ได้นับรวมฝั่งของ iOS แต่ก็ต้องมาดูกันครับว่าสัปดาห์ต่อไปนี้เกมไหนจะมีอันดับที่เปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง ส่วนใครที่ยังไม่ดูคลิปอื่นๆของช่องเราก็กดที่ลิงก์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ